สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พามาเบิง งัวทางบ้านพะไลเนาะพื้นที่เลี้ยงเท่าไหร่นะแม่ พื้นที่เลี้ยงเท่าไหร่ในนี้ เดี๋ยวไปชมงัวกันนะครับเนาะ
รวมทั้งเบิดนะบ่
บ่แม่นรวมเฉพาะเอา
สองไร่
<laughs> สองไร่เนาะเพิ่นว่าเอาออกนี้แล้วก็เอามา ผูกแต่นี้เออ เพิ่นใส่ระบบรั้วไฟฟ้าเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อใส่ระบบรั้วไฟฟ้า เดี๋ยวมาเบิ่งงัวตัวนี้ที่เด็ดเพิ่นเพิ่นว่า แม่โครงสร้างใหญ่นะครับโอ้น้ำนมดีขนาดเลยแม่นี่ สุดยอดนะครับ นี่ ตอนนี้ลูก เค เอฟ เจ็ดสอง ถึงเดือนแล้วบ่แม่ บ่ถึง ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ตัวนี้เพิ่นว่า สวยขนาดงัวเพิ่นว่าได้สองเพิ่งได้สองอาทิตย์เพิ่นว่า ปกติหญ้านี่ให้กินอยู่ไสแม่ อ๋อห้างงัวอยู่คอก มีแต่ตัวงามๆนะครับ โดยเฉพาะลูก อืม แม่น อืมแข็งแรงดีขนาดนะครับเนาะ โอ้เด็ดขนาดนะครับ พอนี้เนาะ รอบหน้าเพิ่นว่าเพิ่นจะ เอ่อ เบิ่ง แยกเพศมาใส่เพิ่นว่า อืม จะได้ก็ติดตามได้เด้อครับ เพิ่นว่า อืม อ๋อ ตัวนี้นะครับ ให้ลูกเด็ดดีขนาดนะครับ ตัวนี้เนาะ ถ่ายเบิ่งคร่าวๆนะครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับเนาะจังสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก สำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ